ขายบ่
ราคาบ่ขายไม่ได้ขายจะได้จักพันกัน
จากได้จากพันก็มาเว้าตัว
สองหมื่นเจ็ดเดี๋ยวนี้
โอ้มันเกินแล้ว
อ่าแล้วว่า
เออ
เจ็ดบ่ได้บ่
จับจับไปบ่อน
สิบเจ็ด
ขายก็บ่เอาเลยก็จะว่าไปได้ไหมก็ที่เป็นน้องผู้นั้นผู้นี้
เฮ้ยเฮ้ยเสิน
เออ
เอาห้าพัน
ห้าพัน
ห้าพันค่อยไม่ขาย
มันบ่ได้ให้ไล่ได้หา
เออ
นี่ห่างพันให้หาพันน่ะสุดยอดเลยเออห้าพันห้าก็ห้าพันห้า
โอ้ห้าพันห้าอยู่ค่อยขายไม่ได้
ห้าพันหาซื้อรถ
ไปไปไปมึงเอานะ
แล้วว่าหกวันน่ะ
เอาหกพัน
เอาจะได้หกพันอยากได้หกพันวันสันเศร้าหก
ห้าพันห้าขายปะ
ค่ากันยังหาร้อย
ตัวใดตัวใด
เขาให้เจ็ดร้อยลดสามร้อยนึง
ขายรถ
เจ็ดร้อยขายไหม
บ่ขายบ่ขาย
ยังบ่ขายอีก
ใจ
น้ำใจ
ไม่ได้มันซื้อขาดขาด
ยังขาด เอาสองร้อย
บ่ได้บ่ได้
โอ้ย
มันหกพันไม่ได้เอาหกพันแล้วค่อยละขาย
ขอสองร้อยนึงไหม
เพราะว่ามันละหายกัน
อ๋อ ดันให้เลย ซื้อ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 
พันค่อยขาย
เท่านี้เราเอายากเด้ขายยากเด้เท่านี้ เท่านี้ขายยากเด้เออขายยาก
เฮ้อเฮ้อ
ขายยากเท่านี้แล้ววะ
ดูไหม
ดูเอาตัวเนาะ ยังสงสัยอยู่เอา
ว่าว่านี่ไปคอยเบิ่งคอยได้ดิ
เบิ่งว่าเป็นบ่ก็หกพันละเสียวเท่าไรสั่น
สองหมื่นหกบ่
เออเสียวเท่าไรสั่นโอ้ยเท่านี้ขายยากแล้ววะไปเอาตังค์เลย
เบสใบเบสใบอยู่บ่
เฮ็ดตัวเนาะ
เอสเอสตรงเอสตรงเลยบ่ไอ้ว่า
กับโบเฮ็ดไปนี่
เออบ่เฮ็ดได้บ่ได้ได้เงินได้พุ่นน่ะยังบ่อยากเฮ็ดใบอีกโอ้
สองเนาะ
พันหาก็ขาย
ตะเวนห้าร้อยบ่เออตะเวนห้าร้อย
เออเศร้าเฮ็ดห้าร้อย
โอ้ย นี่นี่นี่
เนาะ
คือตุดเจ้าได้
มันดากแหลม
โอ้โหเจ้า
ตูดบ่ใหญ่เพิ่นว่าสิบแปดสิบแปด
โอ้ย
โอ้ย นี่เพิ่นว่าสิบแปดว่าซั่นเพิ่นให้สิบแปดเพิ่นจะได้พันห้า
เจ้าไว้ชื่อก่อนนี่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 พวกมัน
โอ้โอ้ยมันยัน ระวังมันยันได้อนั่นน่ะเฮ้ย ตอนนี้นอกเวียดมือเนี่ย
อืมมันออกเวทมาเนี่ย
เอาจนได้แมันบ่
อ่า ไม่ได้ก็ไม่ขาย
มีได้มีขาย
เออ
อย่าใจอ่อน
เนี่ยใจอ่อนน้ำเขาได้
การซื้อการขายอะไรมันบ่
อ่าการซื้อการขายอ่อนลายเขาก็โยมเหมาล่ะ
อ่อนบ่ได้ อ่อนเขาละโยมมันบ่
นี่จะมีก็มีการซื้อก็ซื้อเขาเวทคือเก่า
บ่
หัวหน้าคอยนี่
ต้องแข็งไว้ติงัวใส่งัวหน่อยๆเถิกหน่อยขายดีงัวเถิกหน่อยงัวเคียงพอดีเคียง พระเจ้าซื้อไปขุนเขาเคียงพร้อมพี่น้องแพง
ผมก็ได้ขายอยู่
จักตัวละมื้อนี่
ขายสามแล้ว
ขายสาม
เงินพันหาแล้ว
ได้พันหาแล้วได้ขายให้เวียดบ่เหรอ
ฮะ
ขายให้เวียดบ่
ขายเวียดตัวหนึ่ง
นอกบ่นอกเวียดหรือเวียดนอก
นอกมันโลดเวียดนามนะ
นอกเลยมันบ่
ไม่ใช่กับมัน มันเจ้าของประเทศเท่าดอก
บ่นอกเวียดแล้วว่า
คน
โอ้
นี่
เวียดบ่ได้เลี้ยงบ่บ่กล้ากินเหล้าน้ำเวียดยังใส่อันหำหดเนาะ
ย่างยากแล้วเลย
เอาให้เราจะดวกเนาะ
เอานี้เอามันเนี่ยกับแกมมาซื้อ
โง่บ่
โง่ติโอ้โง่
โอ้ตีมวยโง่
คอยมวยซัวนาคอยก็ไหวแต่ก็ฟันเลย
โอ้นัก
เขาฟันศอกเธอหนึ่งแตกเงาเด้อ
นักมวยตัวนี้ไหม
กาแฟกูซื้อกับแกมนี่
กับแก้มกับแก้มซื้อกับแก้มได้ไหมเว้ย
เขาฟันศอกเธอหนึ่งแตกเงาเลย
บ่โอ้เป็นนักมวยเนาะ
ครับ
ซื้อมวยตะกี้บางเลย
เจยูนจากผู้เงิน
โอ้เจยุ่นศักดิ์ผู้เงิน หากินห้องกรุงเทพพุ่นบ่
บอตีได้บ้านนอก
โอ้ตีบ้านนอกเพิ่นว่าบ้านนอกบ่เขาหมอหมอปลานี่ซื้อมวยบางเลยตะกี้
บ่อยวัดบ่อยวัด
สาภูมิเงิน
เจ้าได้ไหมเจ้าได้ไหม
ฮะ สง่านว่าป้าชนบท
โอ้ตีแถวไหนแถวกรุงเทพบ่
กรุงเทพมีห้องกรุงเทพเหรอ
โอ้ป้องฮอดกรุงเทพเนาะ
อันนี้เกยูนจากผู้เงิน
ตี แถวบ้านเฮานักมวยเก่า
ไว้เก่าแต่
บ้านนี้
โรเบิร์ตกับมันว่าเก่าได้โรเบิร์ต
ว่า ที่เขานอกแค่อะไรเทื่อ
เออ มันไปทั้งมวยบ่ได้มาขายงัวบ้านนี่
เออเท่าแล้วหมดสภาพ
เฒ่าแล้วบ่สภาพมิแต่จะไปให้เขาตีเนาะบ้านเนาะ
ว่าจะได้ตีบ่ได้เด้อ
อ่ะมานี่ขายขายดี
เอามายังล่ะ ขายดี
อืม
โอ้ได้กินตูด
โอ้กินโต้ตูดเนาะ
เอา กินตูดมั้งพี่น้อง <laughs> เอาเอา
หาเงินพอได้ใส่ละเท่าแล้วไปบนใต้ไกลแล้ว
อืม อืม
สิบเจ็ดสิบแปดปีมันก็ห่าวเนาะ
ช่วงนั้นบ่
เขาเตะบ่เจ็บเลยเตะแล้วมันบ่เจ็บ
โอ้เขาเตะบ่เก็บบ่ตะกิ่ง
สิบแปดปีเตะบ่เจ็บ
อืม
แต่ว่าเย็นนี่เตะโอ้ยโอ้ย
ว่า
ลูกสองคนก็ยังตีมวยอยู่เลยลูกสองคนยังตีมวยอยู่เลย
โอ้
ตีได้อยู่เป็นนะ
เพิ่นว่าลูกสาวของตีมั่วได้อยู่บ่ฮะเขาเจ้ามาหาซื้อง้อไปเลี้ยงพี่น้องมื้อนี้อะไรรุดๆอยู่ อืม
แต่อันอยู่เฮงโน่จะขายพอดีขายพอดีไปไหน
เทคโนเขาสั่งปิดหรือบ่แม่นบ่
บินแล้วเอาง่วงกิโลไปขายเขาก็จับ
หัวกิ อืมอย่าเอาเข้าไปเนาะ
เนี่ยเขาจับได้จะซื้อได้
อย่าเอาไปเด้พี่ว่าหัวปากเท้าเปื่อยห้ามเขาตลาด
บ่อน กรรมการเขาบอกเคร่งครัด
โอ้กรรมการบ่เคร่งครัด
เออคนของอ่อนมาเนาะดูเนาะ
อ่อนอ่อนอ่อนผลเนาะ
เขามีเขาอ่อนเนาะ
อ่อนผลเขาปิดเขาสั่งปิดแล้วเสียโอกาส
ย่านแต่เขาผิดใจเว้าเธอเราไปกับ
เดี๋ยวอายเขาต้นอายคนเนาะ
อืมมันไม่ได้ได้
เสียเปรียบตลาดน้ำกันเนาะ
อืมเสียเปรียบคอย
โอ้ตลาดนั้นปิดเขาเจ้าประกาศไปบัดดังไปทั่วทั่วทุกตลาดเลยเด้
คุณขี้ยานโคเมืองมันห้องเฮืองเขานะ
อืมแม่นอยู่ดอก
คุณขี้ยานนะ
อืม โอ้ผู้เฒ่าเสียไร่กับผู้เฒ่าเสียไร่นี่ซื้อ เจ้าขายให้เพิ่นบ่พ่อใหญ่
เออ
บ่ขายพ่อใหญ่นั่น
พันไม่ได้บ่โพ
โอ้มวยเฒ่าพี่น้อง
พัฒนาเล่าเลย
ห้อยเฒ่าใส่เสียไร่คือกัน ขายเท่าไหร่ก็
เก้าพัน
เก้าพันโอ้
หน้าเพิ่นเว้าเก้า
เดี๋ยวเพิ่นนี่ผู้นี้ขายนี่พ่อใหญ่เสียไร่นี่ขายให้พ่อใหญ่เสียไร่นั่น
ไล่นี่
ไล่ต่อไล่ไล่คือเดียว ห้อยเท่าพี่น้องห้อยผู้เฒ่าเจ็ดพันขายบ่
บาทนี่นะ
โอ้ผู้เฒ่ายังขายยังเป็นนายห้อยได้อยู่ได้พี่น้องอ่าเก่งขนาดเออแต่ว่าเราบ่เล่นตัวใหญ่มันดึงยากดึงบ่อยู่ อืม